ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับวันนี้นะครับหนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปขับ ShopeeFood กันดีกว่านะครับเป็นแบบมือใหม่วันแรกเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องเตรียมนะครับว่าเอ้ยมือใหม่วันแรกเนี่ยออกมาขับแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะครับก่อนรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ความรู้อะไรกันไปบ้างนะครับสำหรับคนที่จะมาขับ ShopeeFood มือใหม่นั่นเองนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนก็นะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ShopeeFood Driver นะครับครั้งแรกนะครับผมหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทางแอดมินนะครับเปิดระบบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับ ShopeeFood Driver ได้นะครับทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมพิมพ์ใน store ของทั้งคู่นะครับเจอหมดเลยนะครับทั้ง iOS และ Android นะครับชื่อแอปว่า ShopeeFood Driver นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วนะครับในครั้งแรกนะครับเขาจะให้เรานะครับอนุญาตนะครับให้ทางแอปพลิเคชันนะครับใช้ข้อมูลของเรานะครับเมื่อเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะอ่านรายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรากดคำว่าดำเนินงานต่อนะครับเขาก็จะขึ้นว่าอนุญาตนะครับให้ driver เข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์ของคุณหรือเปล่านะครับผมเราก็กดอนุญาตไปนะครับข้อนี้นะครับมีเรื่องที่ต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะครับผมคือปกตินะครับเวลาเราใช้แอปพลิเคชันอื่นนะครับเราสามารถอนุญาตให้เขานะครับเปิดแอปเนี่ยขณะที่เราใช้แอปเท่านั้นนะครับแต่ของทาง ShopeeFood นะครับเพื่อความแม่นยำของเขานะครับเขาให้เรานะครับเปิดออนไลน์ตลอดเลยนะครับสำหรับการติดตามตำแหน่งนะครับนั่นคือ จี พี เอส ของเรานั่นเองนะครับเราสามารถกดคำว่าตั้งค่านะครับเข้าไปตั้งค่าในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับแล้วก็นะครับเปลี่ยนสิทธิ์นะครับจากทีแรกนะครับเป็นอนุญาตขณะมีการใช้แอปนะครับเปลี่ยนเป็นอนุญาตตลอดนะครับไม่งั้นนะครับเราก็ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันได้นะครับเขาจะเด้งมาที่หน้าตั้งค่านี้อยู่อย่างเดียวเลยนะครับผมเราต้องกดคำว่าอนุญาตตลอดนะครับหลังจากกดอนุญาตตลอดไปแล้วนะครับก็จะเข้ามาถึงหน้าเข้าสู่ระบบนะด้านล่างนะครับจะเป็นเวอร์ชันของแอปพลิเคชันนะเมื่อเรากดเข้าสู่ระบบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนให้เราใส่เบอร์โทรนะครับที่เราลงทะเบียนกับทาง ShopeeFood ไว้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็กดคำว่าถัดไปเมื่อเรากดคำว่าถัดไปเสร็จนะครับเขาก็จะมีตัวเลขแล้วก็รหัสนะครับเป็นเหมือนรหัสยืนยันความปลอดภัยนะครับให้เราใส่ตามที่เราเห็นนะครับเลขนี้ตัวเลขนี้ภาษาอังกฤษนี้จะเปลี่ยนตลอดเวลานะครับเราก็ใส่ไปนะครับแล้วเราก็กดคำว่าตกลงเมื่อกดตกลงเสร็จนะครับผมเขานะครับก็จะส่ง โอ ที พี นะครับหรือ One Time Password นะครับมาที่เบอร์ของเราที่ลงทะเบียนไว้นะครับผมแล้วเราก็รอนะครับแล้วเราก็กรอกตัวเลขนั้นนะครับถ้าเราเข้าไม่ได้นะครับเราสามารถให้เขาเนี่ยโทรมาหาเราเพื่อบอกตัวเลขได้นะครับแต่ถ้าเกิดยังเข้าไม่ได้อีกนะครับรบกวนติดต่อ call center ของทาง ShopeeFood นะครับบางทีนะครับ ไอ ดี ของเรานะครับอาจจะยังไม่ได้เปิดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าสู่หน้าตาแอปพลิเคชันของ ShopeeFood เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหนึ่งนะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับว่าแต่ละส่วนของทางแอปพลิเคชัน ShopeeFood เนี่ยมีหน้าที่อะไรใช้ทำอะไรบ้างนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนเมื่อเราเข้าหน้าแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับหลังจากที่เราอนุยงอนุญาตกรอกเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาสู่หน้าพร้อมเริ่มงานนั่นเองนะครับเราเลื่อนนะครับคำว่าพร้อมเริ่มงานนะครับผมเมื่อเลื่อนเสร็จนะครับอย่างที่หนึ่งบอกหนึ่งจะพาไปดูเมนูต่างๆของทาง ShopeeFood เขานะครับก็คือ คลิกตรงที่แถบที่เป็นรูปเรานะครับเขาก็จะมีเมนูย่อยขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยนะครับสถานะการทำงานนะครับสถานะการทำงานนี้นะครับก็คือว่าเออเราทำงานอยู่ถ้าเราไม่อยากให้งานเด้งเข้ามาเราก็กดปิดไปนะครับอันที่สองนะครับรับคำสั่งซื้ออัตโนมัตินะครับอันนี้นะครับก็คือปกตินะครับทาง ShopeeFood เนี่ยเวลาออเดอร์เข้ามานะครับเราสามารถกดยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ได้นะครับหรือเราปล่อยให้งานผ่านไปก็ได้นะครับแต่เมื่อเรากดเลือกรับคำสั่งซื้ออัตโนมัติเนี่ยงานนะครับจะรับเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมเราไม่ต้องไปนั่งกดให้เสียเวลาเลยนะครับอันนี้หนึ่งแนะนำให้เปิดคำสั่งซื้ออัตโนมัติไว้นะครับเพื่อแบบเวลาเราขับรถอยู่นะครับงานเด้งเข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่ต้องจอดรถดูนะครับเป็นการ save ตัวเองไปในตัวด้วยนะครับการแจ้งเตือนนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ wallet ของฉันนะครับก็คือพวกเติมเงินถอนเงินต่างๆนะครับผมเราสามารถดูได้เลยนะครับแล้วก็สรุปรายได้ประวัติการเติมเงินถอนเงินนะครับโบนัสนะครับก็จะเป็นโบนัสนะครับที่เป็น S point นะครับที่หนึ่งเคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าเราจะได้กี่ S point นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับถ้าเกิดเราสะสมถึง S point ที่เขากำหนดนะครับอย่างอันนี้นะครับห้าสิบ S point ก็จะได้สองร้อยหกสิบ บาทนะครับก็เป็นโบนัสในแต่ละวันนะครับผมประวัติคำสั่งซื้อนะครับก็เป็นประวัติงานนะครับที่เราจัดส่งในวันนี้นะครับผมเขาก็จะมีวันที่ให้เราเลือกดูนะครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับที่เราอยากจะดูนะครับสำหรับประวัติในแต่ละวันนะดีมากเลยนะครับอันนี้เราสามารถดูประวัติย้อนหลังแล้วก็งานที่ถูกยกเลิกได้เหมือนกันนะครับช่วยเหลือนี้นะครับผมในเมนูช่วยเหลือนี้จะเป็นเมนูช่วยเหลือต่างๆนะครับเกี่ยวกับปัญหาในการวิ่งงานปัญหาในการรับงานของเรานะครับถ้าเกิดเราเออไม่รู้อะไรนะครับสามารถกดไปดูได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับการตั้งค่านะครับตั้งค่านี้นะครับมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นประวัติของฉันบัญชีของฉันนะครับแล้วก็ตั้งค่าการนำทางโอ้หลายอย่างมากเลยนะครับผมและเรานะครับสามารถดู ไอ ดี ของเราได้นะครับถ้าเรากดไปที่ประวัติของฉันนะครับแล้วก็ ไอ ดี เนี่ยจะอยู่ข้างล่างครับที่เขียนว่ารหัสคนขับนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปลองเล่นดูได้เลยนะครับผมในการตั้งค่าต่างๆนะครับอยากจะตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแล้วก็เป็นพวกข้อมูลทั่วไปเนาะก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเมนูของทาง ShopeeFood นะครับก็เดี๋ยวหนึ่งนะครับจะพาทุกคนนะครับไปขับรถกันดีกว่านะครับแต่ก่อนขับรถนี้นะครับหนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปดูขั้นตอนการเติมเครดิตก่อนนะครับผมสำหรับทาง ShopeeFood นี้นะครับผมเขาต้องเติมเครดิตเข้าไปนะครับผมไปดูวิธีการเติมเครดิตกันเลยดีกว่านะครับว่าเติมเครดิตของทาง ShopeeFood เนี่ยเติมกันยังไงนะครับทุกคนไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับการเติมเครดิตนะครับของทาง ShopeeFood นะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่เมนูของเรานะครับแล้วก็กดคำว่า wallet ของฉันนะครับเมื่อกดไปคำว่า wallet ของฉันนะครับกดคำว่าเติมเงิน เราสามารถใส่จำนวนเงินนะครับที่เราอยากจะเติมได้นะครับอันนี้นะครับหนึ่งจะลองเติมให้ดูนะครับก็คือสามร้อยบาทนะครับขั้นต่ำอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับเมื่อกดสามร้อยบาทเสร็จแล้วครับยอดจำนวนเงินก็จะขึ้นว่าสามร้อยบาทนั่นเองนะครับแล้วเราก็กดคำว่าวิธีชำระเงินนะครับวิธีชำระเงินของทาง ShopeeFood นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองวิธีนะครับจะเป็น iBanking กับชำระเงินผ่าน เอ ที เอ็ม นะครับอันนี้นะครับหนึ่งก็กดชำระเงินผ่าน เอ ที เอ็ม นะครับผมแล้วกดคำว่าธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วกดคำว่า confirm เมื่อกด confirm เสร็จนะครับเราก็กดคำว่าเติมเงินเมื่อกดคำว่าเติมเงินมาเสร็จนะครับในหน้าแอปของทาง ShopeeFood นะครับเขาก็จะบอกพวกรหัสอ้างอิงรหัสบริษัทต่างๆนะครับอันนี้นะครับเราสามารถนะครับเติมเงินนะครับในตู้ เอ ที เอ็ม ได้นะครับสมมุติอันเนี้ยหนึ่งใช้ธนาคารกสิกรใช่ไหมครับเราก็กลับไปที่ธนาคาร K-Bank ของเรานะครับหรือกสิกรนั่นเองแล้วเราก็กดคำว่าธุรกรรมของฉันนะครับใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับและเราก็กดคำว่าจ่ายบิลนะครับต้องกดคำว่าจ่ายบิลนะครับเพื่อนๆแล้วก็กลับมาหน้าเดิมนะครับเป็นหน้าของแอป Driver เมื่อกี้นะครับผมตรงรหัสบริษัทนะครับเราใส่ค้นหาไปได้เลยนะครับเก้าแปดศูนย์ศูนย์ห้านะครับอันนี้จะเป็นของทางกสิกรนะครับกดค้นหารหัสด้านบนเลยนะครับเก้าแปดศูนย์ศูนย์ห้าปึ๊บเมื่อเรากดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรหัสอ้างอิงที่หนึ่งนะครับเราก็ใส่ตรงที่เขาโชว์มาได้เลยนะครับหนึ่งไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่ารหัสอ้างอิงนี้จะเหมือนกันทุกครั้งหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเติมเนี่ยเติมด้วยมือแบบนี้ทุกครั้งจะชัวร์มากกว่านะครับเมื่อกี้แล้วเราก็ใส่รหัสอ้างอิงที่สองนะครับ ศูนย์หก สองหกแปดแปดแล้วเราก็ใส่ตรงจำนวนเงินที่เราเติมที่เรากรอกไปที่แรกสามร้อยบาทแล้วเราก็กดต่อไปปึ๊บหลังจากนั้นนะครับก็กลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็กดคำว่าตกลงแล้วเราก็รอยอดเงินเข้านะครับยอดเงินเข้าเลยนะครับผมไม่ถึงห้าวินาทีนะครับอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับของทางที่หนึ่งเติมนะครับหนึ่งจะเติมผ่านกสิกรนะครับสำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเติมเงินผ่าน iBanking นะครับผม iBanking เนี่ยหนึ่งต้องบอกว่าหนึ่งไม่แนะนำดีกว่านะครับรู้สึกว่า iBanking นะครับต้องเป็นคนนะครับที่สมัคร username ออนไลน์ไว้นะครับหรือว่า username ที่สามารถเข้ากับเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับถ้ามากรอกในนี้อาจจะยุ่งยากนะครับใช้วิธีแบบเป็นวิธีแรกนะครับง่ายสุดนะครับก็คือวิธีการเติมเงินแบบผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับสามารถเติมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือโอนจ่ายบิลนะครับแบบที่หนึ่งทำให้ดูได้เลยนะครับเมื่อเติมเงินเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวหนึ่งนะครับจะพาทุกคนนะครับไป ขับรถหางานกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเรามีเงินเครดิตอยู่แล้วนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าระบบของทาง ShopeeFood นะครับเป็นระบบที่ทางแอปพลิเคชันนะครับส่งงานมาให้กับเรานะครับเราไม่ได้ไปกดแย่งงานกันเหมือนค่ายอื่นๆนะครับผมก็เราสามารถนั่งเล่นเกมรอนั่งทำอะไรรอฟังเพลงรอนั่งเล่น Facebook รอได้เลยนะครับในย่านที่แบบมีงานแต่ของหนึ่งเนี่ยหนึ่งไม่ชอบรอแบบนั้นเดี๋ยวหนึ่งไปขับรถดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเออว่าจะได้งานตอนไหนนะครับและที่สำคัญอย่างที่หนึ่งบอกนะครับเปิดคำสั่งซื้ออัตโนมัติไว้นะครับผมอย่าลืมนะครับเปิดคำสั่งซื้ออัตโนมัติไว้นะครับก็ไปเดี๋ยวขอตัวไปขับรถหางานกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะครับทุกคน
สำหรับระบบรับงานของทาง ShopeeFood นะครับจะมีระบบอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ระบบนะครับ ระบบรับงานแรกนะครับนั่นก็คือนะครับระบบรับงานแบบรับงานเองนะครับผมซึ่งทาง Shopee นะครับเขาก็ส่งงานมาให้กับเรานะครับแล้วเราก็ต้อง กดรับงานเองนะครับผมจะมีเวลา สิบห้า วินาทีในการกดรับงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กดรับนะครับ หรือว่าปล่อยให้เวลาหมดไปนะครับ เพื่อนๆก็จะเสียคะแนนงานตรงนั้นนั่นเองนะครับผมระบบถัดมานะครับจะเป็นระบบรับงานอัตโนมัตินะครับ ระบบรับงานอัตโนมัตินี้นะครับ ทางแอปพลิเคชันนะครับจะรับงานให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นข้อดีของเรานั่นเองนะครับ เวลาเราขับรถอยู่นะครับ เราไม่ต้องกดรับงานเองนะครับ เราสามารถรับงานได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมซึ่งจะส่งผลดีต่อเพื่อนๆนะครับ และก็จะทำให้เรานะครับมีออเดอร์ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ
ก็นะครับอย่างที่หนึ่งบอกไปในเมื่อกี้นะครับว่าทาง Shopee นะครับเขามีระบบรับงานอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับวิธีแรกนะครับก็คือรับงานด้วยตัวเองนะครับกับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือรับงานอัตโนมัตินะครับเมื่อกี้นะครับหนึ่งก็ได้เปิดแบบรับงานอัตโนมัตินะครับแล้วหนึ่งก็ขับรถไปเรื่อยๆเล่าวิธีการรับงานให้เพื่อนๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็คืองานตอนนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการรับงานอัตโนมัตินั่นเองเนี่ยแหละคือข้อดีของการรับงานอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องจอดรถหรือไม่ต้องมานั่งหันมองดูตลอดเลยนะครับว่าเอองานเราได้หรือไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้หนึ่งได้งานแล้วนะครับเป็นร้านมิสเตอร์โดนัทโรงพยาบาลเวชธานีนะครับถึงร้านแล้วด้วยแหละอยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวขั้นตอนรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวหนึ่งไปบอกให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปรับงานแรกก่อนแล้วกันนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆใส่กล่องไปเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปส่งอาหารให้ลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับระยะทางที่ต้องไปส่งประมาณสามกิโลนะครับผมขั้นตอนการรับงานเนี่ยเดี๋ยวมาบอกให้ฟังกันให้หมดเลยนะครับไปส่งงานกันดีกว่านะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็จบงานแรกของวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดคำว่า คำสั่งซื้อจัดส่งถูกต้องนะครับ และคำสั่งซื้อจัดส่งถูกต้องเมื่อกี้ตำแหน่งเราอาจจะผิดนะครับเพราะว่าหนึ่งขยับออกมาไกลกว่าเดิมนะครับกดยืนยัน หน้าก็จบงานแล้วนะครับผมในหน้าแรกนี้นะครับผมก็ได้ค่าส่งสี่สิบสองบาทนะครับทุกคนเราก็อันนี้ S point อย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับได้สี่ S point นะแล้วก็กดตกลงอ่าเป็นไง refresh หนึ่งที ด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นอัตราการรับงานนะครับตอนนี้เรารับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเปิดรับคำสั่งซื้ออัตโนมัติไว้นะครับสำหรับหนึ่ง ก็นะครับระหว่างขับรถหารองานนี้นะครับผมเดี๋ยวหนึ่งนะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูขั้นตอนการรับงานนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับจนจบเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันนะครับไปดูกันได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวรอรับงานก่อนนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับรับงานเองนะครับหรือแม้แต่รับงานอัตโนมัตินะครับผม ถ้ากดรับงานเองนะครับ เราก็กดคำว่ายอมรับนะครับแต่ถ้าเกิดเรารับงานอัตโนมัตินะครับเราก็กดคำว่ารายละเอียดคำสั่งซื้อ ถัดมานะครับจะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับหลังจากเรากดเข้ามาที่รายละเอียดคำสั่งซื้อแล้วนะครับเราก็กดคำว่าเปิดการนำทางครับ ในการนำทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือก แอปพลิเคชันที่นำทางของตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Maps หรือเป็น Sygic หรือเป็นโปรแกรมนำทางอื่นๆนะครับที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับทุกคนก็จะใช้ Google Maps เป็นซะส่วนใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับผม หลังจากที่เรากดนำทางไปแล้วนะครับ เราก็เดินทางนะครับไปถึงร้านค้านะครับ เมื่อเราถึงร้านค้าเสร็จนะครับ เราก็กดคำว่าอยู่ที่ร้านนะครับผม แต่หากนะครับถ้าเรายังไม่อยู่ที่ร้านนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าตำแหน่งเราอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าเรายังไม่ถึงร้านจริงๆนะครับ และเรากดนะครับ เขามาตรวจสอบที่หลังได้นะครับ อาจจะโดนแบนหรือโดนปิดระบบได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถึงร้านก่อนแล้วค่อยกดนะครับผม หลังจากเราอยู่ที่ร้านนะครับ เราก็รออาหารนะครับ และเมื่อเราได้อาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าอัปโหลดรูปภาพนะครับ และเราก็กดถ่ายรูปนะครับ แล้วเราก็กดส่งนะครับผม หลังจากที่เรากดส่งรูปภาพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเมนูจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ เรานะครับก็กดคำว่ายืนยันเริ่มจัดส่งนะครับ เพื่อจัดส่งอาหารให้กับลูกค้านะครับ หลังจากนะครับที่เรากดคำว่าเริ่มการจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดการนำทางนะครับ เพื่อนำทางนะครับ ให้เรานะครับไปถึงลูกค้านะครับ เมื่อเราไปถึงที่สถานที่จัดส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าคำสั่งซื้อถูกจัดส่ง หากทางลูกค้านะครับเลือกชำระเงินแบบปลายทางนะครับ ระบบนะครับจะขึ้นเตือนถึงการเก็บเงินนะครับ จะขึ้นเป็นยอดเงินนะ หรือถ้านะครับลูกค้านะครับชำระเงินมาแล้วนะครับ ระบบนะครับจะขึ้นให้ตรวจสอบการจัดส่งนะครับ จะไม่มียอดเงินนะครับ เพื่อนๆต้องดูขั้นตอนนี้ให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราไม่ได้เก็บเงินจากลูกค้าเนี่ยเราอาจจะขาดทุนได้นะครับ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบอะไรทุกอย่างของลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดชำระเงินหรือว่าเราไม่ได้เก็บเงินจากทางลูกค้านะครับ ก็จะสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือคำว่าจัดส่งสำเร็จแล้ว ในหน้านี้นะครับก็จะแสดงนะครับรายได้กับเรานะครับ ว่าเราได้ค่ารอบไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ S point ที่เราจะได้รับนะครับ เราจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะสรุปให้เราดูได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับทุกคน
ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนการรับงานนะครับ แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับหน้าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผม สำหรับใครที่สงสัยนะครับผมหรือว่ามีปัญหาในเรื่องต่างๆนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถติดต่อที่ Rider Service ได้เลยนะครับผม Rider Service นี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับจะเป็นกรณีที่เราติดต่อเรื่องออเดอร์นะครับ เราสามารถกดที่รูปหูฟังด้านบนนะครับ ในหน้าเวลาที่เรารับออเดอร์ได้เลยนะครับผมแจ้งปัญหาต่างๆนะครับ ว่าเออออเดอร์มีปัญหาเนี่ยเราสามารถคุยแชทสดกับ ทางเขาได้โดยตรงกับอีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีเรื่องทั่วไปนะครับ เช่นเราเปลี่ยนแปลงข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถกดไปที่เมนูคำว่าช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เลือกว่ากรอกฟอร์ม เพื่อติดต่อ Rider Care นะครับ เราก็จะสามารถนะครับติดต่อเรื่องต่างๆ เช่นเปลี่ยนแปลงข้อมูลเปลี่ยนแปลงบัญชีธนาคารอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับกรอกฟอร์มตรงนั้นไปนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยนะครับว่า Rider ไอ ดี เราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถเข้าไปหาได้ที่นะครับการตั้งค่านะครับแล้วก็ประวัติของฉันนะครับแล้วก็ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างนะครับก็จะเป็น Rider ไอ ดี ของเรานั่นเองนะครับเอาไว้ใส่ เวลาเรากรอกแบบฟอร์มนั่นเองนะครับเขาเอาไว้เช็คให้เรานั่นเองนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแนะนำนะครับขั้นตอนนะครับสำหรับมือใหม่ในวันแรกนะครับที่จะไปขับ ShopeeFood ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับผมสิ่งที่สำคัญเลยนะครับนั่นก็คือการเติมเครดิตนะครับเพื่อนๆต้องมีเครดิตก่อนนะครับถึงจะรับงานได้นะครับและนะครับตอนนี้นะครับทาง ShopeeFood นะครับได้จับมือร่วมกับ Dtac นะครับมีโปรโมชั่นนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆดังนี้นะครับเดี๋ยวหนึ่งนะครับจะมาแนะนำให้ทั้งหมดสามโปรโมชั่นด้วยกันนะครับสำหรับของ Dtac ที่จับมือร่วมกับ ShopeeFood นะครับหนึ่งเลยนะครับแพ็กเกจนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแพ็กเกจนี้นะครับเพื่อนๆนะครับสามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไม่อั้นไม่ลด speed นะครับด้วยความเร็วไม่เกินยี่สิบเมกนะครับและโทรนอกเครือข่ายนะครับหนึ่งร้อยนาทีและเรานะครับก็จะได้ส่วนลดค่าเครื่องนะครับเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับแพ็กเกจที่สองนะครับแพ็กเกจสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับแพ็กเกจนี้นะครับเป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ความเร็วไม่เกินยี่สิบเมกเหมือนกันนะครับแต่นะครับแพ็กเกจนี้นะครับจะสามารถโทรหานอกเครือข่ายนะครับได้ครั้งละห้านาทีนะครับไม่เกินครั้งละห้านาทีแต่โทรได้ไม่จำกัดนะครับซึ่งนะครับโปรนี้นะครับจะได้ส่วนลดค่าเครื่องนะครับเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์เหมือนกันนะครับห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับและนะครับแพ็กเกจสุดท้ายนะครับแพ็กเกจหกร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับอันนี้นะครับเป็นแพ็กเกจที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับของทาง Dtac นะครับที่จับมือร่วมกับ ShopeeFood นะครับนั่นก็คือนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed และก็เต็ม speed นะครับเมื่อกี้นะครับสองโปรก่อนหน้านี้จะเป็นเน็ตที่ไม่เกินยี่สิบเมกใช่ไหมครับแต่โปรอันนี้นะครับถ้าความเร็วในพื้นที่ต่างๆนะครับเกินยี่สิบเมกขึ้นไปสมมุติสามร้อยเมกความเร็วในการดาวน์โหลดเราก็ใช้ความเร็วของเขาเนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับและโปรนี้นะครับสามารถโทรหานอกเครือข่ายได้นะครับครั้งละไม่เกินสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ได้ค่าส่วนลดค่าเครื่องเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับโปรนี้นะครับผมสำหรับแพ็กเกจทั้งหมดนะครับสามแพ็กเกจที่หนึ่งพูดมานะครับโปรฟรีในเครือข่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกแพ็กเกจเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครแพ็กเกจในวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะได้สิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกสามต่อด้วยกันนะครับหนึ่งเลยนะครับฟรีประกันโควิดนะครับระยะการคุ้มครองนะครับหกสิบวันสองนะครับส่วนลดค่าเครื่องจากราคาปกติอย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับสามนะครับใช้ฟรีสองเดือนนะครับสำหรับคนที่ย้ายค่ายมานะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ค่ายนู้นค่ายนี้ย้ายค่ายมาใช้ Dtac เนี่ยใช้ฟรีไปเลยนะครับสองเดือนนะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากได้ซิมนี้นะครับหรือว่าอยากจะสมัครแพ็กเกจนี้นะครับสามารถสมัครออนไลน์ได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่สามขั้นตอนเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับสมัครผ่านแอป ShopeeFood Rider นะครับสองนะครับกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับสามนะครับรอรับซิมที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวทาง Dtac นะครับเขาส่งซิมให้เราถึงหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องออกไปให้วุ่นวายนะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับ Rider ShopeeFood นะครับที่สมัครแพ็กเกจกับ Dtac นะครับจะได้ส่วนลดค่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆของทาง ShopeeFood เนี่ยลดสูงสุด หนึ่ง นึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับทาง Dtac นะครับเขาเป็นคนมอบให้นั่นเองนะครับทุกคนและสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะสมัครขับ ShopeeFood นะครับตอนนี้นะครับทาง ShopeeFood นะครับสามารถสมัครขับได้ด้วยตนเองแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากสมัครออนไลน์นะครับเดินทางไปสมัครได้เลยนะที่ศูนย์สมัครของเขานะครับเดี๋ยวหนึ่งทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้านล่างนะครับที่อาคารอโศกสองห้าสามนั่นเองนะครับสามารถไปสมัครที่นั่นได้เลยนะครับวันเดียวเสร็จเลยนะครับไม่ต้องรอออนไลน์ให้นานนะครับอันนั้นเราสามารถเดินทางไปสมัครได้ด้วยตนเองนะครับและสำหรับคนที่จะเริ่มต้นขับนะครับตอนนี้นะครับสามารถสั่งซื้อชุดอุปกรณ์เริ่มต้นได้เพียงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับก็จะเป็นเสื้อยืดแขนยาวนะครับและก็ถ้าเกิดเพื่อนๆวิ่งออกไปรับงานในตอนนี้นะครับมีสิทธิ์นะครับได้รับกระเป๋าฟรีนะครับถ้าออกไปวิ่งงานนะครับและรับงานเกินสิบห้าออเดอร์นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับเพื่อนๆก็จะได้กระเป๋าใบเล็กฟรีไปหนึ่งใบเลยนะครับแต่คนที่สมัครไปก่อนหน้านี้นะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมคนที่แบบซื้อชุดใหญ่ซื้อเซ็ตใหญ่ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับทาง Shopee นะครับเขาก็ให้ส่วนลดค่าน้ำมันมาให้กับพี่ๆนะครับสองร้อยบาทนั่นเองนะครับสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดและเงื่อนไขนะครับได้ที่ Facebook นะครับ ShopeeFood Rider นะครับรับสมัครคนส่งอาหารนะครับผมสามารถไปติดตามได้เลยสอบถามเขาได้เลยนะครับแอดมินเพจเขาคอยตอบคำถามอยู่ทั้งหมดนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับผมไม่ยากนะสิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่างที่หนึ่งบอกไปนะครับนั่นก็คือการเติมเครดิตนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจหน่อยนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงเปิดในช่วงแรกนะครับผมการวิ่งงานหรือว่าออเดอร์งานเนี่ยอาจจะไม่ได้มากอย่างที่ทุกคนคิดนะครับก็ต้องให้เวลาอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าเขาเพิ่งเปิดนั่นเองนะครับออเดอร์แบบอาจจะยังไม่ได้บูมแต่ตอนนี้นะครับทาง ShopeeFood ก็กำลังไล่ทำโฆษณาอยู่เหมือนกันนะครับผมก็วันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวหนึ่งจะไปขับรถแบบเต็มวันให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับสำหรับ ShopeeFood นั่นเองนะครับวันนี้หนึ่งขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสุดท้ายในสุดท้ายในสุดท้ายอีกทีนะครับผมก็หลังจากที่ออกไปขับมานะครับผมไปขับรถเล่นมานะครับแล้วก็ใส่เสื้อของทาง ShopeeFood ในการขับรถนะครับก็รู้สึกว่าเสื้อค่อนข้างที่จะสบายนะครับไม่ร้อนนะครับผมไม่ร้อนจนเกินไปนะครับหนึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าวันที่หนึ่งออกไปขับเนี่ยแดดมันไม่ร้อนจนเกินไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนไงแต่ว่ารู้สึกว่าระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องกระเป๋าโอเคหมดทุกอย่างเลยนะมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะครับที่หนึ่งบอกไปก่อนหน้านี้นะครับในคลิปรีวิวกระเป๋าก็คือกระเป๋ามันยังไม่มีทรงนะครับก็ต้องหานะครับโครงกระเป๋ามาวางทับไปนะครับเพื่อให้ดูกระเป๋าเป็นทรงสวยงามนะครับเดี๋ยวหนึ่งขึ้นวิดีโอไว้ให้ดูนะครับซึ่งกระเป๋าถ้ามาแบบ original เนี่ยคือดูไม่เป็นทรงสักเท่าไหร่นะครับเรื่องเดียวที่หนึ่งจะฝาก ShopeeFood ในรุ่นหน้านะครับก็คือเรื่องกระเป๋าขอให้มีโครงมาเพียบพร้อมนะครับพี่ๆเขาจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อโครงกระเป๋าให้ยุ่งยากนะครับมาให้พร้อมแบบให้แบบดูสวยเรียบร้อยเลยนะครับแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับกระเป๋านะครับส่วนที่โครงที่แขวนนี่ก็แขวนใช้งานได้จริงนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปละเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปวิ่งเต็มวันให้ดูนะครับ
สำหรับแพ็กเกจทั้งหมดนะครับสามแพ็กเกจที่หนึ่งพูดมานะครับ โทรทุก โทรฟรีในเครือข่ายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกแพ็กเกจเลยนะครับ